ก็เธอมาหาพี่แล้วเธอจะหนีพี่ไปไหน
ก็หนูอยากได้รถมือสองไม่ได้อยากได้รถป้ายแดง เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
ก็เธอมาหาพี่แล้วเธอจะหนีพี่ไปไหน
ก็หนูอยากได้รถมือสองไม่ได้อยากได้รถป้ายแดง เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
ก็พี่ซื้อรถให้หนูแล้วทำไมพี่หนูไม่มาอยู่กับพี่
ก็หนูอยากได้รถมือสองไม่ได้อยากได้ป้ายแดงไงพี่
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกพี่ก่อนพี่เสียไปหลายแสนแล้วนะ มาลงมาเลย
ไปไหนพี่จะพาหนูไปไหน
มา
โอ้โห จะพาไปไหนพี่
พาไป Bigbear Premium Car
ไปทำอะไร
ไปดูรถมือสอง
ที่นั่นมีอะไร
รถมือสองเครดิตดีฟรีดาวน์ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยเลยนะ
จริงเหรอ
จริง
งั้นต้องไปดูแล้วแหละ
ไป
ไปดูกันเลย
นี่ไงร้าน Bigbear Premium Car มีรถให้เลือกมากกว่า300 คันเลยนะแถมพี่หมี Bigbear Premium Car เนี่ยหน้าตาดีมากเลยด้วยใจดีอีกต่างหาก
โอ้ โห
น้องลองไปเลือกดูไหม
ขนาดนั้นเลย ได้ ไปเลือกดู
ดูรถรอบๆแล้วชอบไหม
ชอบมากเลยพี่มีรถถูกใจตั้งหลายคันเลยอ่ะ
โอเค
รถเยอะมาก
งั้นเดี๋ยวไปเลือกเลยเดี๋ยวพี่จัดการให้ไป
ไป
อย่างเช่นรถคันนี้นะ Honda Step Wagon Spada 2.0 นะครับปี 2012 ตัวเนี้ยร้านพี่หมี Big Bear เขาขายอยู่แค่ 699,000 เท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยออกรถแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเลยแถมตอนนี้มีโปรโมชั่น 0% 12 เดือนอีกนะสำหรับลูกค้าประวัติดีอย่างเสียนะครับ อันต่อไปนะเรามาดู Toyota Fortuner 2.7V ปี 2015 นะครับคันนี้สีขาวตกอยู่ที่ 579,000 บาทเท่านั้นร้าน Bigbear Premium Car 0% 12 เดือนออกรถฟรีดาวน์ขับฟรี 45 วันโปรโมชั่นปังๆเฉพาะร้านผมนะครับใครสนใจติดต่อมาที่เฟซ Bigbear Premium Car ได้เลยครับผมอันต่อไปนะสำหรับใครที่อยากได้รถราคาประหยัด Toyota Avanza นะครับ 1.5e ปี 2007 พี่หมีนะครับขายอยู่แค่ 179,000 บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ 1,000 บาทผ่อนเบาๆ 4,000 กว่าเท่านั้นครับคนนี้ใครสนใจ inbox ทักเพจพี่หมี Bigbear Premium Car มาได้เลยครับผมมีบริการตอบแชทตลอด 24 ชั่วโมงครับและคันต่อไปนี้ยอดนิยมนะครับ Isuzu Mu X นะครับผมปี 2016 ครับ พี่หมีขายอยู่แค่ 799,000 บาทเท่านั้นสนใจทัก inbox มาได้ครับสีขาวนะคันนี้รถยอดนิยม รถครอบครัวรถอเนกประสงค์แถมมีโปรโมชั่น 0% 12 เดือนด้วยนะพี่หมี Bigbear Premium Car การันตีรถของพี่หมีราคาถูกมากนะครับใครสนใจติดต่อสอบถาม Facebook Bigbear Premium Car หรือช่องทาง YouTube ก็มีครับ Bigbear Premium Car ครับผมครับสำหรับร้าน Bigbear Premium Car ครับใครสนใจสามารถกดไลค์กดแชร์ Facebook ได้เลยนะครับและช่องทาง YouTube พร้อมรับโปรโมชั่นส่วนลดมากสูงสุดถึง 20,000 บาทนะครับผมใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับผม 0937206222 ครับสำหรับวันนี้พี่หมี Bigbear Premium Car ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ